สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้หวยลาวหวยไทยเด้อครับเด้อ มาพร้อมกันเลยเนาะ กะสิเอาลงให้เบิดเลย ทั้งลาวทั้งไทยพี่น้องข่อยเนาะ อ่ะ เราเริ่มต้นจากหวยลาวกันก่อนเนาะ เอาหวยลาวก่อนเด้อพี่น้องเฮาเด้อ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เป็นขั้นตอนนะ ลาวกับไทย วันนี้เจอกันที่วันที่ 16 นะครับ วันจันทร์เนาะ เจอกันอีกแล้ว โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้งสุดท้ายของหวยไทยเนาะ เอาก็ว่ากันไปพี่น้องเฮา เริ่มต้นจาก 30 นะครับ นะ 10 หน่วย จะมา 10 หน่วยเลยนะครับ 0 บวก 6 คงที่ได้เลข 6 บวกไป 1 แต้มได้เลข 7 บวกไปอีก 2 แต้มได้เลข 9 นะครับ บวก 1 บวก 2 นะ บวก 1 บวก 2 เนาะ ได้ 6 กับ ได้ 9 นะครับ ออกมาที่ 09 เนาะ ออกมาที่ 09 งวดถัดไปนะครับ 9 บวก 6 คงที่ได้เลข 5 บวกไป 1 แต้มได้เลข 6 บวกไปอีก 2 แต้มได้เลข 8 นะครับ ออกไปที่ 69 เนาะ ทีนี้เรามา งวดถัดไปนะครับ 9 บวก 6 ได้ 5 6 8 นะ ออกมาที่ 68 นะ เป็นหลักหน่วยเนาะ อันนี้หลัก 10 หลักหน่วย หลักหน่วยสลับกันไป เอาวันนี้จะได้ตัวไหนเรามาดูกัน 8 บวก 6 คงที่ได้เลข 4 นะครับ ได้ 14 บวกไป 1 แต้มได้เลข 5 บวกไปอีก 2 แต้มได้เลข 7 วันนี้เด่นไปที่ 457 นะครับ 457 ตัวไหนจะมาเรามาลุ้นกันในค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะ 10 หน่วย ทีนี้เรามาจับมาเอาสูตรนี้อีกเหมือนเดิมนะ เพราะว่างวดที่แล้วมันย้ำเอาเลข 6 มาเป็นหลัก 10 เหมือนเดิมนะครับ หลัก 10 มาเป็น 68 เนาะ เป็นหลัก 10 เลข 6 งวดนี้ก็ได้ 1 กับ 2 เหมือนเดิมนะครับ 1 กับ 2 6 บวก 5 คงที่ได้ 1 และ 2 นะครับ ยังไม่หนีไปไหนนะครับ พี่น้องป้องปาย ยังไงก็ต้องมาใน 2 ตัวนี้ 1 กับ 2 ผมว่ามา 100 เลยนะครับ อ่ะ เรามาจับคู่ชุดกันก่อน หรือว่าจะเอาคำนวณสูตรหวยไทยกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ เริ่มต้นจาก 461 252 นะครับ นะ เอา 6 มาบวก 9 คงที่ครับ หลักหมื่น บวกให้ 9 คงที่ได้ 15 5 6 บวกไป2แต้มได้เลข8บวกไปอีก2แต้มได้เลข0บวกไปอีก1แต้มได้เลข1ได้5 6 8 0 1ออกมาที่ เลข5นะครับ95เนาะ ออกมาที่95เลย นะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยหลักสิบจะสลับกันไปเด้อพี่น้องเขาเด้อ ดูกันนะครับงวดถัดไป6บวก9คงที่ได้เลข5ได้15ได้5 6 8 0 1ได้เลขตัวเก่านะครับ ออกมาที่06เข้ามา2ตัวเลย นะครับเข้ามา2ตัว นะ06เอางวดถัดไปนะครับ3บวก9คงที่นะครับได้12ได้2 3 5 7 8นะครับ2 5 7 8ออกมาที่72เข้ามา2ตัวเลยนะครับ เข้ามา2ตัว แต่ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่5ชุดนะครับถ้าเรามาจับกัน นะ เอางวดถัดไปนะครับงวดถัดไป7หลักหน่วยหลักหมื่น7บวก9คงที่ได้เลข6เลข7เลข9เลข1เลข2นะครับออกมาที่29เข้ามาเลยนะครับเข้ามาทั้ง2ตัวเลย นะ29นะครับ นะ เอางวดวันนี้นะครับงวดวันที่16 กุมภาพันธ์นะครับ16 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องกันเด้อ7 7บวก9คงที่นะครับได้เลข6เหมือนเดิม ได้7ได้9ได้1ได้2เอาจะมา เหมือนกันอีกไหม นะ3งวดติดเลยมาหมดเลย10หน่วยนะครับเอางวดนี้เราได้6 7 9 1 2นะ สูตรอีกสูตรเนาะสูตรนี้จะเด่นไปที่ตัวเดียวนะครับให้เด่นตัวเดียวเลย นะครับ เด่นตัวเดียวเนาะ เอา52บวกให้2ตัวล่างนะครับ52เอาหลักหน่วยเลข5หลัก10เลข5บวก22ได้9นะครับบวกกันได้9ฮะ9ตัวเดียวออกที่95นะครับออกมาที่95ตัวเดียวเลยเนาะ งวดถัดไปนะครับเลข9บวก5บวก2นะครับ5บวก7ได้16ได้เลข6ตัวเดียวออกมาที่06นะครับ งวดถัดไปนะครับ0บวก1บวก6ก็ได้16นะครับได้16เหมือนเดิม6บวก1 1บวก6ได้7นะครับ1บวก6ได้7เด้อพี่น้องเฮา 7 บวก 0 ได้ 7 บวก 2 ได้ 9 นะครับ นะ ได้เลข 9 เอ้า วันนี้ได้ตัวไหนแล้วมาดูกันนะครับ 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 8 นะครับ 6 บวก 8 มาบวกให้ 2 ตัวล่างได้พี่น้องเด้อ 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 8 ได้ 14 ได้เลข 4 ตัวเดียว โคโลเลยพี่น้องคอย วันนี้จะมาไหมเลข 4 นะขอรับ มา เห็นทีเราต้องจับหวยลาวให้ก่อนเด้อพี่น้อง เพื่อบ่เสียเวลาเด้อครับเด้อ เราต้องเอาเป็นขั้นตอนไปก่อนเด้อ อย่าว่าสั่นว่าสีได้อพี่น้องป้องปายเฮา ลาวพัฒนา เอาเลขลาวก่อน ลาวนะ เลขลาวก่อนเด้อ เพราะว่ามันออกมาในวันที่เดียวกัน ในวันเดียวกันด้วย เราต้องเอาลาวให้ก่อนนะ เลขลาวของเราเนาะ เราต้องจับ 14 นะ มันมากี่ตัว มาเลข 1 เลข 2 เนาะ มาเลข 14 15 นะครับ 14 15 17 เด้อพี่น้องเด้อ มีหกชุดเท่านั้นนะครับ ไม่เยอะ 24 24 25 แล้วก็ 27 อ่ะ ตัวเด่นของเราก็คือ ก็มีเท่านี้นะครับ มี 4 5 7 เท่านั้นนะครับ มีสามตัวเลขเด่นวันนี้นะครับ พี่น้องป้องปายนะ แต่ที่แน่ๆ เนาะ ที่แน่ๆ เลขสามตัวบน ผมอยากให้นะ อยากให้หลักร้อยมาเป็นเลข 1 นะ จับนี่ก่อน จับนี่ก่อน แล้วก็ น่าจะได้ 24 14 นี่นะ น่าจะได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ้า มีเท่านี้ละ จะมี 14 แล้วก็ 15 แล้วก็ 24 เท่านั้นนะ ที่จะเด่นในวันนี้นะครับ ที่จะมาสามชุดเท่านั้นเอง บ่หลายไปไหนเด้อพี่น้องเขาเด้อ บ่หลายไปไหนหรอกครับ สามชุดที่ผมเน้นๆ ให้เด้อครับเด้อ อันนี้ลาวครับ หวยลาว มา ทีนี้หวยไทย ลาวไทยพี่น้องเดียวกันนะครับ พี่น้องกัน ต่างแต่ว่านำโค้งของกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ลาวไทย ไทย เอา ไทยเด้อพี่น้องเด้อ ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ดูนะ ลาวไทยนะครับ ไทยมีกี่ตัว มีอะไรบ้าง มีเลข 4 6 7 6 7 9 1 2 6 7 9 1 2 ตัวเลขมานะครับ 6 7 9 ก็มี เดี๋ยวนะ 6 4 16 เนาะ 16 16 เดี๋ยวเด้อ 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 16 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ 69 เด้อพี่น้องเฮา ก็มี 64 แล้วก็ 74 แล้วก็ 94 14 แล้วก็ 24 นะครับ 24 อ้าว ก็มีเท่านี้นะครับ 24 พี่น้องเฮา นะ บ่หลายไปไหนพี่น้อง มี 5 ของลาวมี 6 ของไทยมี 5 ชุดเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไทยก็เด่นไปที่เลข 414 มันยังไงไม่รู้นะ มาทำไมมันเด่นไปที่เลข 4 หมดเลยเนาะ มี 14 แล้วก็ 24 15 ของลาวนะครับ 14 15 แล้วก็ 24 ถ้าใครชอบ 25 ก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก็ว่ากันไปพี่น้อง ค่อย 27 ผู้ใดมักก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ไทยลาวนะครับ ลาวไทย นะ ตัวที่ชอบ ตัวที่ชอบนะครับ นะ สองชุดเท่านั้นที่ผมชอบ เด้อพี่น้องค่อย นะ 94 แล้วก็ 74 เท่านั้น ตัวที่ผมชอบมากๆ เลยนะ อ้าว ถ้าใครชอบ 24 14 64 ก็จัดไป พี่น้องค่อยเนาะ ก็บ่ว่ากัน ไทย 16 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ มี 64 74 แล้วก็ 24 94 14 เท่านั้นนะ ไม่เยอะ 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 พี่น้องค่อย วิ่งรูดเลข 4 ผมให้เลข 4 ตัวเดียวครับ ของไทยสิเป็นจังไดเนาะ ของไทยนี่เนาะ ของลาวนี่เนาะ ของไทยเด่นไปที่เลข 4 ของลาวเด่นไปที่เลข 4 เอาวิ่งเลข 4 เลย เลข 4 เลข 4 เลข 5 วิ่งรูด เลข 4 รองเลข 5 เอาตัวเด่นนะ ทั้งหมดทั้งมวลมีนะครับ ไทยมี 5 ลาวมี 6 นะครับ เอาไปด้วยกันเลยวันนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ต้องดูกันนะครับ นะ ลาวไทยนะครับ ลาวไทย พี่น้องป้องปาย เอาลาวไทยวันนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปพี่น้องคอย ลาวและไทยพี่น้องกัน ภาษาเดียวกันนะครับ พี่น้อง ภาษาเดียวกัน ศาสนาเดียวกัน เอาก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย จังใดก็ยังฮักคือเก่าเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดเด้อครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อครับ เอาเจอกันเด่นไปที่เลข 4 นะครับ ของประเทศไทยเนาะ ของประเทศลาวก็จะเด่นไปที่เลข 4 แล้วก็เลข 5 เอาจังเบิ่งกันพี่น้องข่อย จังไหนก็ยังฮักคือเก่าเด้อครับเด้อ ดูกันนะครับ เอาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับเด้อ จังไดก็ยังฮักคือเก่านะ